นางศิวาพร ปานแก้ว เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหก ที่จังหวัดลพบุรี เข้ารับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง โรงเรียนบ้านเนินสะอาด ได้วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ย้ายมารับราชการที่โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคล เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เกียรติยศและความภาคภูมิใจสูงสุด หนึ่ง นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน จากงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ สอง ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ เหรียญจักรพรรดิมาลา คติประจำใจ วันนี้ทำให้ดีที่สุด
พี่ก็มีความประทับใจในโรงเรียนนี้นะคะ ที่โรงเรียนนี้พี่ก็อยู่มานานนะคะ โรงเรียนนี้ได้ให้ประสบการณ์ที่ดี และมีความอบอุ่นเปรียบเสมือนบ้านของพี่เลยอีกอีกบ้านหลังหนึ่งนะคะ และต้องขอขอบคุณท่านผู้บริหารที่ให้ความช่วยเหลือดูแลเป็นอย่างดี และสุดท้ายนี้ พี่ก็จะไม่มีวันลืมเพื่อนครูที่น่ารัก และมีความประทับใจในความทรงจำที่ดีต่อไปค่ะ แล้วก็ขอฝากถึงน้องๆที่ยังทำงานอยู่ด้วยนะคะ ว่าระยะเวลาที่พี่ทำงานอยู่ สามสิบ กว่าปีเนี่ยนะคะ มันก็ไม่ได้นานนักนะคะ มันเหมือนกับรวดเร็วมาก ซึ่งพี่ก็จะขอฝากกับน้องๆให้เก็บความทรงจำที่ดีๆนี้ไว้ให้มากที่สุดเหมือนกับที่พี่ได้เก็บความทรงจำที่ดีๆร่วมกับน้องๆขอบคุณค่ะ
นายชินกฤต วัฒนกูล เกิดเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหก ที่อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม เข้ารับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ณ โรงเรียนบ้านบ่อลิงประชาสรรค์ อำเภอเสริงสาง จังหวัดนครราชสีมา ได้วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองสว่างอารมณ์ เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และย้ายมารับราชการที่โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคล เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้า ร้อยหกสิบสอง เกียรติยศและความภาคภูมิใจสูงสุด หนึ่ง รางวัลครูสอนดี จังหวัดนครปฐม ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก สอง เครื่องหมายเชิดชูเกียรติ หนึ่งแสนครูดี ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สาม โล่เกียรติยศโรงเรียนที่มีผลสอบโอเน็ตระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม คะแนนสูงเป็นอันดับหนึ่ง ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขตสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คติประจำใจ เป็นข้าราชการที่ดี และทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ครับก็ ความรู้สึกนะครับที่ ได้มาอยู่โรงเรียนนี้นะ ครับเนื่องจากเป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับประมาณสี่ปี สิ่งที่ ได้รับได้รับรู้นะครับ ก็คือ ความรักความเมตตาจากท่านผอ.นะครับ และน้องๆทุกคน นะครับ นะครับทั้งน้องๆสายชั้นป ห้า นะครับน้องๆภาษาไทยก็ดี นะครับและน้องๆทุกคนของเรียนนี้นะครับ ที่ได้ให้ความรัก ความเคารพพี่ ที่รู้สึกประทับใจนะครับว่าในครั้งหนึ่งในชีวิต การเป็นข้าราชการของเราได้มีส่วนรับใช้สมเด็จพระเทพท่าน ซึ่งเป็นความหวังตั้งแต่แรกและก็ขอขอบคุณจากหัวใจจริงๆนะครับ ที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับน้องๆทุกคนของโรงเรียนนี้ครับ ขอบคุณครับ
นางเครือวัลย์ อ่อนทองหลาง เกิดเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้า ที่จังหวัดร้อยเอ็ด เข้ารับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โรงเรียนบ้านคลองสว่างอารมณ์ อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม ได้วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ย้ายมารับราชการที่โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคล เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เกียรติยศและความภาคภูมิใจสูงสุด ได้รับเกียรติบัตรจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในงานปิดภาคเรียน ในฐานะครูผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะ จนเกิดผลดีและเป็นประโยชน์ต่อทางราชการ คติประจำใจ ทำงานในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุด
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการจำเริญศรีมารัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคล รองผู้อำนวยการคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เคารพรักทุกท่าน ดิฉันนางเครือวัลย์อ่อนทองหลาง ครูชำนาญการพิเศษสายชั้นป หนึ่ง ดิฉันมีความสุขทุกครั้งที่ได้เข้ามาอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้ ทุกๆคนมีความรักความสามัคคีที่ดีต่อกันฉันพี่น้อง สถานแห่งนี้ทำให้ดิฉันได้รับความรู้และประสบการณ์มากมาย ขอขอบคุณสถานศึกษาแห่งนี้ ขอบคุณผู้บริหาร ขอบคุณคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ขอบคุณท่านผู้ปกครอง ขอบคุณนักเรียนที่น่ารักทุกคน ขอบคุณทุกกิจกรรมที่จัดให้ชีวิตดิฉันมาถึงจุดนี้ได้ เพราะมีผู้บริหารที่ดี เพื่อนร่วมงานที่ดี โดยเฉพาะคุณครูในสายชั้นป หนึ่ง ที่คอยช่วยเหลือดิฉันตลอดมา ดิฉันไม่มีสิ่งใดจะตอบแทนและมอบให้ นอกจากกล่าวคำว่า ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ท้ายสุดขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงหลวงพ่อไร่ขิงที่เราเคารพบูชา ขอให้ทุกๆท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน ขอกราบสวัสดี ขอบคุณค่ะ
นายสำราญทองผิว เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหก อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี ประวัติการทำงาน ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง เป็นลูกจ้าง ตำแหน่งคนสวน สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นนักการภารโรง สังกัดโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคล จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลา ยี่สิบเอ็ด ปี
ค่ะ ขอฝากคำกรบทนี้ไว้ด้วยนะคะ ภาคภูมิใจได้เป็นครูสู้ชีวิต สั่งสอนศิษย์จนสำเร็จเสร็จศึกษา เป็นเปลวเทียนแสงส่องสว่างทางปัญญา เพื่อนำพาเด็กไทยให้เจริญ ทำหน้าที่ของครูอย่างที่บอก ดังเช่นดอกหญ้าบานมานานเนิ่น ไม่หวังสิ่งตอบแทนใดไปมากเกิน เพียงเพลิดเพลินภาคภูมิใจศิษย์ได้ดี เพียงเท่านี้ก็ทำให้ใจสุขล้น เพียรอดทนพัฒนาในหน้าที่ สอนความรู้คู่คุณธรรมนำชีวี ครูคนนี้ยังมุ่งมั่นหมั่นภาคเพียร งานครูต้องให้เน้น เป็นตระหนัก หน้าที่หลักหนักเพียงใดไม่แปรเปลี่ยน ไม่ย่อท้อด้วยใจรักเด็กนักเรียน ให้อ่านเขียนให้ความรู้สู่สังคม แม้นไม่อยากให้เวลานี้มันมาถึง วันที่ซึ่งความจำเพาะว่าเหมาะสม เอ่ยคำลาด้วยใจเหงาเศร้าโศกตรม ทุกระทมข่มใจไม่ส่างซา ยังรักและผูกพันฉันพี่น้อง ทั้งเพื่อนพ้องญาติมิตรอยู่พร้อมหน้า จำจากแล้วเพื่อน เมื่อพนมก้มกราบลา จะกลับมาเยี่ยมเยือนดังเช่นเคย ยังตราตรึงซาบซึ้งในดวงในดวงจิต ชั่วชีวิตไม่ลืมเลือนคำเอื้อนเอ่ย ขอเชิดชูโทษบูชาน่าชมเชย คำไหนเลยยิ่งใหญ่กว่าคำว่าครู ด้วยรักและผูกพันค่ะ แหงอ่านไปจะร้องไห้ไปโอ๊ต <laughs>